เดือดจริง บิ๊กค่ายจีนเตรียมเปิดแบรนด์ส่งรถไฟฟ้าน้องใหม่สู้ ATTO สาม วิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ราคาเริ่มต้นอาจไม่ถึงล้าน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายคนน่าจะได้ยินข่าวคราวในแวดวงรถยนต์จากค่ายจีนที่เล่นเปิดตัวรถไฟฟ้าออกมาได้เย้ายวนใจเงินในกระเป๋าไม่เว้นแต่ละเดือน แถมล่าสุดค่าย GAC ก็ได้สตาร์ทเครื่องเตรียมส่งของดีของเด็ดจากแบรนด์ AION มาให้เหล่านักช็อปรถ อี วี ได้ ซี เอฟ กันแบบด่วนๆ ส่วนจะเด็ดจริงอย่างที่คิดไว้จนต้องเตรียมขายรถที่บ้านมาซื้อหรือเปล่า อย่ามัวรอช้า รีบไปเรียกคุณภรรยามาดูไปพร้อมกันเลยครับ หากใครยังจำกันได้ พวกเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับรถ SUV รุ่นชูธงอย่าง AION แอล เอ็กซ์ Plus ที่มีราคาดีกรี สอง ล้านอัพ กลับมาคราวนี้เราเลยขอฉีกแนวด้วยการพาทุกคนไปรู้จักกับ AION Y Plus รถไฟฟ้าไซส์กระทัดรัดสุดน่ารัก ที่มีความยาว สี่จุดห้าสามห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด สูง หนึ่งจุดหกห้า และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดห้า เมตร ส่วนความสูงจากพื้นจะอยู่ที่ สิบห้า เซน ถือว่าใหญ่กว่า Toyota Corolla Cross อยู่นิดๆ แถมยังมีราคาย่อมเยาอีกต่างหาก รูปร่างหน้าตาภายนอกดูเหมือนจะออกไปทางรถ เอ็ม พี วี แต่จริงๆ แล้วตัวรถจะมาในสไตล์แฮชแบ็กห้าที่นั่ง ที่คงความโฉบเฉี่ยวพร้อมกระจังหน้าทรงทึบ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Angle Wings Big Eyes ตบท้ายด้วยช่องระบายรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่ทำให้ตัวรถดูละมุนละมุนไม่มูทู่จนเกินไป ส่วนที่จับประตูจะเป็นแบบแนบไปกับตัวรถ คิ้วบนโป่งล้อจะมีสีเงิน พร้อมล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วลาย ห้า ก้าน แล้วแต่รุ่นย่อย ถือว่าโดดเด่นเกินเบอร์มากๆพอขยับไปดูท้ายรถก็จะพบกับชุดไฟท้าย แอล อี ดี ร่มดำบางๆ พาดยาวซ้ายจรดขวาตามสมัยนิยม ยิ่งบวกกับสปอยเลอร์หลังทรงลาดนิดๆ และวัสดุตกแต่งสีเงินบริเวณกันชนท้ายด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ตัวรถดูหล่อเท่มีมิติ แฝงไปด้วยกลิ่นอายความสปอร์ตได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ดีไซน์ภายในของ AION Y Plus รอบนี้จะเน้นความเรียบง่ายสไตล์มินิมอล โดยจะลดจำนวนปุ่มต่างๆบริเวณคอนโซลหน้าลง ส่วนจอมาตรวัดดิจิตอลจะเป็นแบบแนวนอนมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ที่ติดอยู่หลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้าน เท่านั้นยังไม่พอ ทางค่ายยังลงทุนใส่จอกลาง Infotainment ไซส์ใหญ่กระแทกตาถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว แถมยังติดช่องปรับอากาศไว้ใต้จอกลางอีกต่างหาก และสำหรับใครที่ชอบลืมพกสายชาร์จมือถือตอนออกไปข้างนอกแบบผมก็ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะทางค่ายเขาใส่ใจถึงขนาดมีแท่นชาร์จมือถือไร้สายมาให้ แถมยังมีที่วางแก้วน้ำถึง สอง ช่องอีกต่างหาก งานนี้คุณภรรยาจะซื้อชานมไข่มุกหวานร้อยอีกสักสองแก้วก็วางได้สบายๆ ส่วนเบาะคนขับจะปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทาง ในขณะที่เบาะข้างคนขับจะปรับได้ สี่ ทิศทาง ที่พีคสุดคือเจ้าเบาะคู่หน้าที่ว่านี่แหละ สามารถปรับเอนนอนให้ชิดกับเบาะหลังได้เรียบเนียน เพื่อค่ำคืนไหนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนอนจับมือคุณภรรยาก็สามารถทำได้เช่นกัน อื้อหือ โรแมนติกสุดๆไปเลยนะเนี่ย ขุมพลังของ Aion Y Plus จะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยว สอง ขนาด โดยจะเป็นมอเตอร์ หนึ่ง ตัวขับเคลื่อนล้อหน้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก และ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่แบบจึ้งๆ ให้เลือกถึง สอง ชนิด สาม ความจุ ทั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า และ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว ส่วนอีกชนิดจะเป็นแบตเตอรี่ ternary ลิเธียมขนาด หกสิบเก้าจุดเก้าแปด กิโลวัตต์อาว สามารถวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยสามสิบ ถึง หกร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน แน่นอนว่าเป็นถึงรถจากค่ายจีนใหม่แกะกล่อง ระบบความปลอดภัยก็ต้องจัดมาให้ชุดใหญ่อยู่แล้ว โดยคันนี้จะมาพร้อมกับระบบ Adigo Pilot ที่ช่วยเหลือคนขับแบบเต็มพิกัด โดยจะมีระบบเด่นๆ อย่างถุงลม หก ตำแหน่ง กล้องพาโนรามิกอัจฉริยะ ห้าร้อยสี่สิบ องศาที่รวมระบบรถล่องหนให้ด้วย ระบบตรวจจับอาการคนขับ ระบบตรวจจับใบหน้า Face ไอ ดี ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบ ที เจ เอ ไอ ซี เอ เอ ซี ซี เอ อี บี เอฟ ซี ดับเบิลยู แอล เค เอ และ แอล ดี ดับเบิลยู ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงจากเมืองนอกแบบถึงเครื่อง ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เห็นสเปคแจ่มซะขนาดนี้ ถ้าขับจริงบนถนนจะเป็นยังไงกันนะ ล่าสุดก็ถึงคราวของสื่อยานยนต์ชื่อดังจากจีนอย่าง China Driven ได้รีวิว GAC Aion Y Plus เอาไว้ว่า รถคันนี้เป็นรถ Compact Crossover ที่ถึงแม้ตัวรถจะดีไซน์เรียบๆไม่ได้โดดเด่นเกินหน้ารถไฟฟ้าคู่แข่ง แต่เจ้ารถคันนี้กลับแฝงไปด้วยออปชั่นสุดล้ำหลายอย่าง ตั้งแต่ไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงคล้ายปีกนกเหล็ก มาพร้อมกับที่จับประตูแบบเรียบสนิทสุดหรู และเสาสีกึ่งลอยตัวแบบ floating roof และไฟเบรกตรงสปอยเลอร์หลังที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถซิ่งนิดๆ เท่านั้นยังไม่พอ หากสังเกตตรงซุ้มล้อดีๆ จะเห็นว่า คิ้วบนซุ้มล้อจะตกแต่งด้วยสีเงิน แทนการใช้สีดำเหมือนรถ SUV คันอื่นๆในท้องตลาด ยิ่งถ้าจับคู่ตัวรถกับสีเงิน ขาวหรือสีดำ ก็ยิ่งทำให้ตัวรถดูมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หุ้มด้วยยางเฉาหยาง สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ส่วนรุ่นกลางไปจนถึงรุ่นท็อปจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด จากแบรนด์เดียวกัน ส่วนดีไซน์ภายในก็ทำออกมาได้ดี งานประกอบใช้ได้ไม่ได้กิ๊กก๊อกจนเกินไป ถึงแม้จอกลางจะมีกระตุกหรืออืดไปบ้างตอนที่เลื่อนไวๆแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้โอเค แถมระบบกล้องรอบคันยังมีภาพคมชัดอีกด้วย แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตรงที่พวงมาลัยด้านปรับระดับขึ้นลงได้อย่างเดียว ไม่สามารถยืดหดเข้าออกใกล้ๆได้เหมือนรถคันอื่นนะจ๊ะ ตัวเบาะคู่หน้าในรุ่นท็อปจะค่อนข้างกว้างนั่งสบาย มีระบบอุ่นก้นเป่าร้อนเย็น เอาใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ต้องขับรถไปส่งคุณลูกที่โรงเรียนสุดๆไปเลย ส่วนเบาะแถวหลังก็เรียกได้ว่ากว้างกว้าง บริเวณพื้นที่ legroom นี่เหลือเยอะซะจนสามารถลงไปนั่งได้จริงๆ ส่วนพื้นที่ headroom ก็เหลือเยอะไม่แพ้กัน ยิ่งถ้าบ้านไหนมี baby ก็สามารถติดตั้งเบาะคาร์ซีทได้สบายไม่มีอึดอัด นอกจากนี้ทางค่ายเขายังใจดีให้หลังคาแก้วพาโนรามิกมาอีก ทำให้ภายในห้องโดยสารดูกว้างและโปร่งกว่ารถในคลาสเดียวกัน เหมาะกับการเป็นรถประจำครอบครัวสุดๆไปเลย แต่ขอแอบกระซิบนิดหนึ่งว่าสเปคจีนเขายังไม่มีที่พักแขนหรือที่วางแก้วมาให้นะจ๊ะ ส่วนซันรูฟถ้าอยู่ในเมืองหนาวก็ดูโรแมนติก แต่ถ้าเอามาใช้เมืองไทยอาจจะต้องโบกครีมกันแดดยกใหญ่กันเลยล่ะคุณผู้ชม ถึงแม้ทางค่ายจะไม่ได้บอกตัวเลขพื้นที่ความจุสัมภาระด้านท้ายมาให้ แต่ก็พอจะเดาได้ว่าพื้นที่กว้างๆและสูงแบบนี้ น่าจะจุได้ประมาณ สามร้อยสามสิบ ลิตร ยิ่งถ้าพับเบาะหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ ก็จะยิ่งเพิ่มพื้นที่ขน PlayStation ห้า กับเกมอีกหลายลังได้สบายๆ อัตราการชาร์จแบบเร็ว ดี ซี Fast Charge ของ Aion Y Plus ทุกรุ่นย่อย สามารถชาร์จแบตจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบ นาทีเหมือนกัน พอได้ลองขับก็รู้สึกได้ทันทีว่าพวงมาลัยมีความคม และค่อนข้างจะเบาในโหมดพวงมาลัยแบบ normal แต่ถ้าใครถนัดมือกับพวงมาลัยหนักๆ ก็สามารถปรับได้ที่จอกลางนะจ๊ะ ส่วนช่วงล่างก็มีความนุ่มนวลชวนฝัน แต่อาจจะย้วยเกินไปหน่อย เลยทำให้เวลาวิ่งด้วยความเร็วสูง ตัวรถก็จะออกอาการโคลงเคลง แต่หากขับที่ความเร็วกลางๆ ผู้ขับขี่ก็ยังสามารถควบคุมตัวรถได้สบายๆ ทัศนวิสัยก็จัดว่าแจ่มสุดๆ ทั้งกระจกหน้าบานใหญ่ ฝากระโปรงหน้ารถที่สั้น และตำแหน่งเบาะนั่งที่สูงเหมือนรถ SUV ทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นได้อย่างมั่นใจ และควบคุมตัวรถในที่แคบได้ง่ายสุดๆ การเก็บเสียงถึงแม้จะไม่ได้ว้าวขนาดนั้น แต่โดยรวมก็ถือว่าสอบผ่านสำหรับรถไฟฟ้าราคาย่อมเยาแบบนี้ เพราะเสียงลมจะเริ่มเข้ามาในห้องโดยสารที่ช่วงความเร็ว แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเสียงยางก็ค่อนข้างดัง อาจจะแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนไปใช้ยางยี่ห้ออื่นแทนก็ได้นะ โดยรวมแล้ว Aion Y Plus ถือเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวมากๆ ด้วยพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้างสุดๆ สามารถขนของได้เยอะ ถึงจะติดเบาะเบบีก็ไม่ได้ทำให้พื้นที่แคบลง พละกำลังเพียงพอต่อการใช้งาน ยิ่งรุ่นท็อปวิ่งได้ไกลเกิน หกร้อย กิโลเมตรได้สบายๆ หากใครยอมรับเรื่องช่วงล่างที่นุ่มไปหน่อย พวงมาลัยที่สามารถปรับได้แค่ขึ้นลง รวมไปถึงที่พักแขนและที่วางแก้วที่ไม่ได้จัดเต็มมาให้ด้านหลังแล้วล่ะก็ Y Plus คันนี้ถือเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าประจำบ้านที่เหมาะสำหรับคุณ เรียกได้ว่าหลังจากค่าย GAC ประกาศกร้าวว่าจะเข้ามาลงทุนและตั้งโรงงานประกอบรถไฟฟ้ามูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในไทย ก็ยิ่งมีความเป็นไปได้ที่ Aion Y Plus คันนี้มีแนวโน้มจะเข้าไทยด้วยเช่นกัน ประกอบกับที่ตัวรถถูกจัดอยู่ใน segment ที่กำลังฮิตมากในปัจจุบัน และรูปทางสื่อยานยนต์อย่าง Carsight Team ที่สามารถถ่ายภาพรถทดสอบในไทยได้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้อีกหนึ่งเปราะว่าเร็วๆนี้บ้านเราจะต้องมีข่าวดีกับเขาด้วยแน่ๆ ปัจจุบัน GAC Aion Y Plus ขายในจีนทั้งหมด เก้า รุ่นย่อย โดยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ถือว่าเป็น range ราคาที่กว้างมากๆ เพราะถ้าคิดดีๆ รุ่นเริ่มต้นของ Y Plus จะมีราคาไล่เลี่ยกับ Dolphin ส่วนรุ่นท็อปจะแพงกว่า Atto สาม ในจีนแค่นิดเดียวเท่านั้น หากเราคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์จะพบว่า Y Plus รุ่นเริ่มต้นจะมีราคาถูกกว่า Atto สาม ในจีนประมาณ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรุ่นท็อปจะแพงกว่า Atto สาม ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หากเราเทียบกับราคา Atto สาม ในไทยก็พอจะคาดการณ์ได้ว่า Aion Y Plus จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่ หมื่นหกพัน ถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสเปคและระยะทางได้ไม่น้อยเลย ถ้าหากย้อนไปดูกันตั้งราคารถค่ายจีนเปิดตัวใหม่อย่าง BYD Dolphin ก็อาจเป็นโจทย์ให้ทาง GAC ไปทำการบ้านเรื่องราคามาดีๆ เพื่อให้ตอบโจทย์มิตรรักแฟนเพลงชาวไทยให้ได้มากที่สุด ยิ่งถ้าเขาร่วมมาตรการรัฐได้ก็น่าจะทำให้ราคายิ่งดึงดูดเงินในกระเป๋าลูกค้าได้มากขึ้น GAC เป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ติดท็อป ห้า ในจีน แถมทางค่ายยังแตกแบรนด์ออกมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าหลากหลายกลุ่มให้อยู่หมัด โดยจะนำร่องด้วยแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอย่าง AION ที่เพิ่งคลอดรุ่น Y Plus ไปหมาดๆ ดูท่าแล้วก็น่าจะตอบโจทย์แฟนๆชาวไทย ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรกที่สามารถใช้งานได้จริงวิ่งได้ไกล ในราคาที่จับต้องได้ไม่น้อย ส่วนจะได้เห็นคันจริงทั้ง line up ภายในปลายปีนี้ไหม อาจจะต้องเกาะขอบจอลุ้นกันไปก่อนนะจ๊ะ และคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้กันไหม ถูกใจกันหรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ